ข่าวด่วน คลังเผยความคืบหน้าสินเชื่อแก้หนี้นอกระบบออมสิน ธกส.ปล่อยสินเชื่อแล้วกว่า 53,521 รายยอดรวม 1,898 ล้านบาท สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเอก วันนี้ผมมีข่าวสำคัญมาอัปเดตให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ โดยเฉพาะใครที่กำลังเผชิญปัญหาหนี้นอกระบบต้องฟังให้ดี กระทรวงการคลังได้เผยความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่มีหนี้นอกระบบ โดยผ่านโครงการสินเชื่อของธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ธกส. ซึ่งตอนนี้มีความคืบหน้ามากแล้วไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ความคืบหน้าสินเชื่อช่วยเหลือหนี้นอกระบบ ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2566 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2568 มีประชาชนที่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อ เพื่อแก้ปัญหาหนี้นอกระบบแล้ว 53,521 ราย ยอดอนุมัติรวม 1,898.90 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากเดือนมกราคม 2568 จำนวน 1,149 ราย ยอดอนุมัติเพิ่มขึ้น 41.73 ล้านบาท ถือเป็นข่าวดีสำหรับประชาชนที่ต้องการเปลี่ยนหนี้นอกระบบเป็นหนี้ในระบบที่มีดอกเบี้ยเป็นธรรมลดภาระทางการเงิน และช่วยให้ประชาชนสามารถบริหารหนี้ได้ดีขึ้น มาตรการสินเชื่อที่เปิดให้ประชาชนเข้าถึง สินเชื่อที่รัฐบาลและธนาคารรัฐดำเนินการช่วยเหลือได้แก่ 1. สินเชื่อธนาคารประชาชน 2. สินเชื่อเพื่อชำระหนี้นอกระบบ 3. สินเชื่อกองทุนหมุนเวียนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจน 4. มาตรการสินเชื่อเพื่อรองรับลูกหนี้นอกระบบที่ลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ 5. สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เป้าหมายหลักของมาตรการเหล่านี้ คือการช่วยให้ประชาชนหลุดพ้นจากดอกเบี้ยโหด และมีโอกาสใช้เงินทุนที่ถูกกฎหมายในการดำเนินชีวิตและทำธุรกิจ พิโก้ไฟแนนซ์ทางเลือกสินเชื่อที่ถูกกฎหมาย นอกจากมาตรการสินเชื่อของธนาคารรัฐแล้ว รัฐบาลยังส่งเสริมให้มีการประกอบธุรกิจสินเชื่อรายย่อยที่ถูกกฎหมายพิโก้ไฟแนนซ์เพื่อช่วยให้ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้อย่างถูกต้อง ลดการพึ่งพาหนี้นอกระบบที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงเกินกฎหมายกำหนด สถานะล่าสุดของพิโก้ไฟแนนซ์ณเดือนมกราคม 2568 มีนิติบุคคลที่ได้รับอนุญาตให้ดำเนินธุรกิจพิโก้ไฟแนนซ์ 1,149 รายใน 75 จังหวัด ณ สิ้นเดือนธันวาคม 2567 มีการปล่อยสินเชื่อพิโก้ไฟแนนซ์รวม 47,716.97 ล้านบาท ยอดสินเชื่อคงค้าง 390,450 บัญชีคิดเป็นเงิน 7,336.10 ล้านบาท ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับประชาชนที่ต้องการกู้เงินอย่างถูกกฎหมายไม่ถูกเอาเปรียบ และสามารถตรวจสอบเงื่อนไขได้อย่างโปร่งใส แล้วใครสามารถขอสินเชื่อได้บ้าง ประชาชนที่เป็นลูกหนี้นอกระบบ และต้องการเปลี่ยนหนี้เป็นหนี้ในระบบ ผู้ที่มีรายได้น้อยและต้องการเงินทุนเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เกษตรกรที่ต้องการสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่อง สนใจสมัครสินเชื่อ สามารถติดต่อธนาคารออมสินและกไก่สอเสือทุกสาขาทั่วประเทศ ตรวจสอบรายละเอียดและเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.1359.go.th โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1359 สรุปข่าวดีสำหรับคนที่มีหนี้นอกระบบ มาตรการนี้ถือเป็นความคืบหน้าที่สำคัญของรัฐบาลในการช่วยเหลือประชาชนที่มีภาระหนี้นอกระบบ โดยให้สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบที่มีอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรม และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงมากขึ้น สำหรับใครที่กำลังมีปัญหาหนี้นอกระบบอย่ารอช้า รีบติดต่อธนาคารที่เข้าร่วมโครงการเพื่อขอรับความช่วยเหลือได้ทันที สุดท้ายนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนายเอก เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารสำคัญ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ